แฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของ ทำไมรักษาผิวหนังต้องคุมอาหารการกินการอยู่ครับ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังเพราะว่าไม่ได้คุยนานละเรื่องนี้นะบางคนมารักษากับผมเฮ้ย ทำไมโอ้โหหมอต้องควบคุมการกินการอยู่นะอย่างหนักหน่วง แล้วก็เข้มข้นด้วยครับทำไมนะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเหตุผลนั่นเองครับ เรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับที่ทุกคนเป็นกันอยู่นะไม่ว่าจะโดนวินิจฉัยว่าเป็น ผิวหนังอักเสบเรื้อรัง เป็นสะเก็ดเงินนะครับมีหลายๆที่นะเขาอาจจะให้ คุมอาหาร โดยเฉพาะแผนไทยแผนจีนหรือแผนอื่นๆทางเลือกอื่นๆครับแต่คุณหมอแผนปัจจุบันก็จะบอกว่าไม่ต้องคุมอาหารอะไรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้ามารักษากับผมแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะต้องคุมอาหารการกินการอยู่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเคยโดนสเตียรอยด์มาเยอะ ตรงบริเวณผิวหนังใดๆนะครับมันจะ ยาเนี่ยมันจะสลายไปแล้ว แต่ผลข้างเคียงที่มันตกค้างอยู่ เข้าใจทำความเข้าใจให้ดีนะไม่ใช่ยาตกค้างนะสเตียรอยด์ที่ทาเนี่ย แต่เป็นผลข้างเคียงที่มันยังอยู่ นะมันมันไม่มีตัวยาของสเตียรอยด์ตกค้างอยู่แล้ว นะแต่มันทิ้งผลที่ว่าก็คือเรื่องของภูมิต้านทานที่ผิวมันต่ำลง นะเวลาที่ภูมิต้านทานที่ผิวต่ำลงปุ๊บแล้วมันมีเชื้อหรือตัวโรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่บริเวณนั้น มันจะเหมือนให้อาหารมัน มันจะโตวันโตคืน นะก็ต่อเมื่อเราทำให้ภูมิต้านทานตก นะไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่ที่ไม่เหมาะสม อดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยเครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววีนเหวี่ยง นะกินของที่แพ้ของที่แสลงของที่หวานของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้าน แล้วภูมิต้านทานทั่วร่างกายตกนะภูมิต้านทานที่ผิวตรงบริเวณที่ทาสเตียรอยด์ก็ตกไปด้วย พอตกไปด้วยปุ๊บก็เกิดอะไรขึ้นครับโรคเก่าก็กำเริบขึ้นมานั่นเองนะเหมือนหลายๆคนนะครับที่ไปฉีดวัคซีน เข็มกระตุ้นของโควิดนะครับมันก็เลยทำให้ภูมิต้านทานเราต่ำลง โรคต่างๆนะครับที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวอื่นๆนะโดยเฉพาะโรคผิวหนัง ตอนแรกเป็นไม่ได้เยอะหรอกนะแต่พอฉีดวัคซีนปุ๊บโอ้โหมันเห่อขึ้นพลึบขึ้นมานะอันนี้คือตัวอย่างกลไกอย่างหนึ่งครับที่มันทำให้เกิดภูมิต้านทานเราต่ำแล้วโรคเก่ากำเริบขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการกินอาหารควบคุมการกินการอยู่ให้ภูมิต้านทานเราสูงขึ้น เพื่อจะช่วยทำให้มันไม่เห่อขึ้นนั่นเองนะไม่กำเริบมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ให้ตัวยาที่เหมาะสมไปกำราบโรคต่างๆเชื้อต่างๆที่อยู่ตรงบริเวณที่มีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์ให้มันน้อยลงน้อยลงน้อยลงและหมดไปนั่นเองนะก็เรียกว่าหายขาดนั่นเองครับอันนี้คือหลักการในการรักษาโรคที่ผมใช้มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินการอยู่ถือว่าเป็นการหายจากตัวโรคของคนไข้เอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะหายจากตัวคนไข้เองครับผมมีหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนยา แนะนำทางเดินนะครับ การกินการอยู่อย่างไรนะทำให้ผื่นมันหายขาดได้เร็ววันมากขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใครที่ผมแนะนำไปแล้วครับ ขอให้ทำตามด้วย นะเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวคนไข้ได้ให้ถึงเป้าหมายในการรักษาให้หายขาดนั่นเองครับ วันนี้ก็อาจจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะว่าเมื่อคืนอาจจะไม่ได้ค่อยพักผ่อนเท่าไหร่นะเพราะว่ามีเคสเร่งด่วนมากลางดึกนะอาจจะได้ไม่ได้พักผ่อนเท่าไหร่ครับ วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยสดชื่นครึกครื้นเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วครับนะ เอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวใครที่ครับที่เคยมาฟังผมก็อาจจะเข้าใจแล้วว่าเออที่ผมพูดมามันเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ใหม่อาจจะฟังแล้วเออเปิดโลกทัศน์หน่อย นะว่ามันมันไม่เคยมีคุณหมอท่านไหนที่จะบอกว่าเออมันต้องควบคุมอาหารการกินการอยู่ในเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือว่าสะเก็ดเงินนั่นเองครับ เอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวในวัน พรุ่งนี้นะครับในวันพุธต้องขออนุญาต มันเป็นวันลอยกระทงด้วยนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไปลอยกระทงนะแต่ว่าพอดีติดภารกิจนั่นเองนะอาจจะงดไลฟ์หนึ่งวันพรุ่งนี้ แล้วก็ไลฟ์อีกทีในวันศุกร์นะครับตอนสองทุ่มครึ่งอาจจะเป็นวิเคราะห์ผื่นผิวหนังในตอนที่ เท่าไหร่ละเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะหรือเจ็ดสิบก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับ อ่ามีทักทายกันหน่อยนะครับคุณอุศนีสวัสดีครับคุณวดิดาสวัสดีครับป้าเบนสวัสดีครับ คุณมอม องศาใช่ไหมบอกว่าเคยพาพี่สาวไปรักษาเข่ากับคุณหมอตอนนี้เข่าดีขึ้นมากค่ะ ครับผม เอาละไม่มีใครถามอะไรแล้วนะก็ ก็ม้าที่ว่าเร็วครับ ยังไม่สู้ลานะเพราะลาไปก่อนนะครับใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเทอญนะครับสาธุครับสวัสดีครับ ลูกจะพาไปอ๋อครับผมอ้าวคุณอนันต์สวัสดีครับ